ป๋าครับป๋า ขึ้นแล้วโอ้ เดี๋ยวแต่งกลับครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปทำธุระนะครับ โอ้บุมยาวใหญ่มาก ใหญ่จริงครับกับโกเบนะครับ SK 210นะครับ LC SUPERXM นะครับกับทีมงานกำนันม่อนเนาะ บุมยาว18 เมตรโน่ ดูความใหญ่ครับใหญ่มากๆป๋าเรานะครับเมื่อกี้เนี่ย ลุ้นกันเลยนะครับเหนื่อยนะครับมาเปิดน้ำนะครับเนี่ย โอ้โห งานนี้เล่นเสียวนะครับ เนี่ยครับประสบการณ์นะครับเอาความชัวร์พี่น้อง ประสบการณ์เอาความชัวร์ นะครับปาดดินนะครับฉีกดินเลน ลื่นออกเนาะนะครับเดี๋ยวแต่งกลับ นี่ครับ ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆโก้นะดูการยืนนะดูการยืดตัวนะโน่น สุดครับงานนี้นะครับใหญ่มากนะครับเนี่ย ป๋าเราครับเมื่อกี้เนี่ยเอาความชัวร์นะขึ้นปลอดภัยเสียวอย่างแรงนะครับควรเป็นตมมีโคลนนะ จมเข้าไปงานเข้าเลยนะครับ ลงไปเปิดทางน้ำครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวให้แต่งกลับนะครับได้เสร็จแล้ว ใหญ่มากครับรุ่นนี้โอ้ใหญ่สุดๆเอื้อมแขนทีนึงเนี่ยยังไกลเลยนะครับ นี่ คนครับฝีมือครับเมื่อกี้นี่ฝีมือเนาะก็เอาประสบการณ์นะครับปาดดินออกเนาะ ได้ช็อตเด็ดมาเลยนะครับต้าเม็คโครสเมิงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับต้าเม็คโครสเมิงนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้ให้ชมนานๆเลยนะครับกับบูมยาวเนี่ยนะครับ น้อยครั้งครับที่จะเห็นบูมยาวขนาดนี้นะครับมาทำงานในฟาร์มเนาะนะครับ นี่ครับ บูมยาว18 เมตรกับทีมงานกำนันม่อนเนาะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวดึงสโลไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ ภารกิจเปิดน้ำนะครับพอดีติดธุระไม่ได้มาถ่ายให้ดูเนาะแหวกป่าไป2 อันนะครับนี่ บ่อนี้มันเชื่อมกันหมดนะครับสูบน้ำเนาะนะครับนี่ โอ้ งานนี้เล่นเสียวเลยนะครับเสียวมากๆ แต่ก็รอดปลอดภัยเดี๋ยวจะมีโครงการใหญ่เนาะพี่น้องเนี่ย จะลอกให้หมดเลยนะครับ3 บ่อเนี่ยนะครับตกบ่อละประมาณ8 ไร่นะ ประมาณนะก็24 ไร่นะครับ ได้ลุยกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย เอา ไปชมกันครับการทำงานของเจ้าโกเบนะครับ SK 210 LC SUPERXM รุ่น 8 ใบแท็กโคตรใหญ่ รู้ว่า ใหญ่มากๆ โอ้โหใหญ่ทั้งยาว ว่าจะได้จับปลากันหน่อยไม่ได้จับเลยพี่น้องเอ้ยเอา นะครับใกล้เสร็จแล้วพี่น้องนะครับแต่งให้เรียบร้อยให้เสร็จนะครับ ดูมันขับง่ายนะบูมยาวเนี่ยขับยากนะครับเพิ่งคลิปล่าสุดเนี่ยเพิ่ง ลื่นไหลลงน้ำไปเนาะนะครับบูมยาวนะครับ ของโกเบนี่แหละพี่น้องนะครับ ขึ้นใหม่เลยนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งอันตรายครับรถเนี่ย สำหรับผมนะครับเอา เรียบร้อยครับ ใครที่ชอบต้าเม็คโคสะเมิงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator ครับผมสวัสดีครับ